สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องเพลงพิมพ์ลดากำลังแต่งหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ กำลังแต่งหน้านะคะโดยพี่ช่าง
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ค่ะ
วันนี้คุณเตอร์ไม่ได้มานะคะเพราะว่าคุณเตอร์ข้าวซองนะคะก็เลยพี่ๆนะคะมาแต่งให้นะคะ ขอบคุณพี่แจ็คกี้ด้วยนะคะพ่อแพรวนะคะ
เดี๋ยวเราแต่งหน้ารอ check sound นะคะ สวัสดี 93 ท่านค่ะ
นี่ขอเสียงสร้างเพลงด้วย
เอาสุบหอดย่ำลินมาเสกหลายปัน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เจอกันนะคะวันนี้ที่ร้านพอนะคะ
แต่มันมีที่ปัดคิวปะ
มีอยู่ที่
ของหนูปิวไปไหน
คนแรกไปใช้ด้วยนะคะทุกคน
มาดูหน้างานได้เลยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกมาหน้างาน ซื้อบัตรจองตั๋วชมออนไลน์นะคะ น้องเพลงขึ้น 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
มาส่งกันเยอะๆนะคะ
<laughs> คลิกตั๋วด้านล่างได้เลยนะคะ ทักที่เพจร้านพอสนะคะ
แค่100 บาทนะคะทุกคน
น้องเพลงจะไปอยู่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ร้านพอสค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ
ถูกค่ะ
สวัสดี 456 ท่านค่ะ ซื้อกลุ่มปิดคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ รอในกลุ่มแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ บัตรชมออนไลน์100 บาทนะคะ ใครยังไม่ซื้อตอนนี้รีบเข้ากลุ่มนะคะ เข้ามาให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ บัตร100 บาทจ้า
จะร้องเพลงหน้าจอ จะเช็คจอ
ไม่พี่ว่ามันไหลอย่างเงี้ยเลยผมก็น่าจะหลุดลงมาอย่างเงี้ย คิดว่าเหลือไหม ยังเหลืออยู่
น่าจะอยู่ค่ะ
น่าจะวันนี้น่าจะ เดี๋ยวนะครับ เริ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยเราติดว่ามีคนต้องหวัง
เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวพาไปดูเวทีข้างนอกนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก <laughs> เพราะหนูดูสิเวทีหน่อยๆนี้พี่พลอยไม่แดงนะคะ วินเนอร์ครับไลฟ์สดครับ เพจน้องเพลง ซื้อตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีทานข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะขอ check sound ขออภัยภาพมั่วเด้อพี่น้องกันกล้องมันนั่น กล้องแตกค่ะ นี่อาจารย์นักดนตรีนะคะ อร่อยไหมคะ เพจร้านไม่ให้ทักทักไม่ได้เลยครับ เอ้ามันขึ้นแบบไหนค่ะมันจะได้บอกเพื่อน เพจร้านมันขึ้นแบบไหนคะเดี๋ยวหนูเช็คแป๊บนึง เดี๋ยวสักครู่นะคะ เพจมันกดทักไม่ได้ก็ กดลองกดตรง ไอ้สามปุ่มข้างบนนะคะ เดี๋ยวนะคะหนูทำให้ดู เอ้าทำไมมันไม่ให้ทัก ไม่มีที่ทักจริงๆด้วย <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวถามพี่เจ้าของก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ฮะ เดี๋ยวให้อาจารย์กินข้าวแป๊บนึง
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
ไปเดินรู้เสร็จแล้วเหรอ
เยอะไม่ได้หรอกเก็บผมต้องเก็บหน้า
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาทำงั้นบอกพี่ฮอตซี่กับวินเนอร์มาแต่งก่อนไหม ไปบอกพี่เขาเดี๋ยวบอกพี่ฮอตซี่กับ มาแต่งก่อน แมนค่ะแม่ เดี๋ยวเพิ่นกินเขาอยู่ค่ะ เนอะเนอะไปแต่งหน้า เอาเนอะไปก่อนก็ได้ เอาเนอะไปก่อน เอาเต้นเต้น <laughs> น้องขึ้น4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
ขอบคุณสำหรับการแนะนำผลงานเพลงกันด้วยนะคะ
หากได้เธอมาเคียงตรง
น้องๆ
พี่คงสุขโ ถึงพี่จะหัวโตของโตพร้อมน้องพี่ไม่หวาดไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน หวานทั้งความตื่นและถึงยามจะนอนอาวรณ์เพื่อรวนถึง ผมยามของนาหนุ่มไทย
ตอนนี้หนุ่มๆก็เริ่มทยอยขึ้นมาถึงแล้ว
<laughs>
หากได้เธอมาเคียงรวมบทนอนเตียงพี่คงสุขโข
ใช่ไง
ถึงพี่จะหัวโตของโซเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันจะไม่ห่างไปไหน วันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอม
ที่แรกอะเพจเพิ่นตั้งอันรับขอความอยู่ในพี่น้องมันก็ขึ้นจังซี่ก็บ่รู้นะคะตอนนี้
ให้เธอหอมตกรักทางตาม ขอเพียงให้อยู่ใกล้
อันนี้ไงเพชรอาจารย์คุยด้วยนะคะโอ้ยยังครับผม
เสียงตอบจากแรกจากพี่น้องครับ
<laughs> คุบหนูไปน้ำกันบ่ ใครทำผมแต่งหน้าน้องเพลงวันนี้ พี่แจ็คกี้กับแม่แพรวหาให้นะคะ <laughs>
ข้อมูลนะคะบอกได้ว่าสุดมันนี่น่ารักปกติน่ารักแน่
เวทีใหญ่มาก
แม่คุณยายนี่ยิ้มน่ารักมาก คุณยายยิ้มเที่ยวด้วย
ขอให้ฝนตกนะคะมัน
บ่ตกดอกค่ะฟ้าโล่งแจ้งดีพี่น้อง
อาจารย์แน่จะมาไป
ไปบอกว่าที่ล่ะ
แต่ก็หมดปัญญาและน้ำจากฟ้า
สามชาพากันไปแล้วสำหรับกิจเจอโคราช ลำวงต้องมีหลายจังหวะ มากันเลยครับมากันเลย
ดีใจนะคะที่น้องเพลงปักหมุดให้แล้วนะคะทุกคนฝากกด
พ่อค้าแม่ค้าหนุ่มโสดสาวโสดตลาดสดโคกสูงเรียนเชิญบนฟลอร์ช่วงนี้ อีกสักครู่ใหญ่ๆจะจีบแม่ค้าสักนิดหนึ่ง
เพจร้านมันคือทางขอความอะไรบัด
เอาทำไมอ่ะ
หนูเช็คเบิ่งกับแม่นอีหลี เป็นหยังวะ
พี่มันสิรู้เรื่องมาเนี่ย
แม่นแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ด้วยกันบัดนี้เองไอ้ส่งข้อความมันหายไปแล้ว แล้วบัดนี้ ข้อความอันนี้ก็บ่มีหม่องส่งข้อความ
โอ๊ยตาย ไอ้แล้วบอกไม่น่าจัดการ
แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเอาพักไหน
วันนี้นะคะเป็นพี่ช่างที่แพรวกับพี่แจ็คกี้หาให้นะคะวันนี้คู่เตอร์ไม่ได้มาเพราะว่าคู่เตอร์ติดซ้อมนะคะทุกคน
เดี๋ยวให้เขาทักเดี๋ยวโค้ชมาให้เขาทัก
ว่าบอกแม่น้ำโตเขานี่เจ้าของร้านนั่นนี่พี่น้อง
อัน
สวัสดีค่ะวิตายแล้วสวัสดีค่ะ
นี้ผู้จัดเรานะคะแม่นุ้ย
อันนี้แม่นุ้ยค่ะแม่นุ้ยค่ะ
แม่นุ้ยค่ะ
ขอบคุณแม่นุ้ยด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่น้องเพลงด้วยนะคะ
ฝากซื้อบัตรคุณไปแน่
ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะเดี๋ยวงานหน้าเราเจอกัน meeting อีกนะคะ
ว้า ว
คือถ้าวันนี้ ทุกอย่าง คือเอาง่ายๆว่า มีคิวอีกค่ะเดี๋ยวจองคิวอีกนะคะ
ได้
จองคิวอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะนี่
เจอหน้าห้านนะคะ
แม่มอบว่าเนี่ยโมเนี่ย
เมาดิบ
<laughs>
เราเมาเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเลยค่ะ
มาดิ น้องเพลง ชิมแคบหมูแม่นุ้ยหรือยัง
ไปเช็ดแค่หมูกันอยู่
ชื่อแคบหมูแม่นุ้ย
แม่เอามาไว้ให้
อ๋อ ยังไม่กินเลยแม่
เดี๋ยวแม่จะตักมาให้โต
โอเคค่ะ
ไล่อยู่ตอนนี้เด้อ
ได้ค่ะ
แม่น้อยแม่น้อยเอาไว้นู่นแหละเอาไว้นู่นก็ได้
ซื้อตั๋วกลุ่มปิดยังซื้อไม่ได้ค่ะ
โอ้ยสิเช็คข้าว
อ๋อ หนูปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะก็คลิลิงน่ารักเลยนะคะที่น้องเพลงปักหมุดไว้ให้นะคะ ซื้อบัตรบัตรแค่100 บาทนะคะ น่ารักขอบคุณค่ะ มีคนเข้ากลุ่มไม่ได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวสิบอกทางร้านให้แก้ไขให้ที่มันบอกว่าตอนนี้มีคนเข้ากลุ่มยังไม่ได้เยอะมากเพราะเขาซื้อไม่เป็น
เที่ไหนวะ ไปคอมเมนต์ใต้เพจร้านพอสนะคะคลิกลิงก์เข้าไปก่อนพี่น้องคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปคอมเมนต์ที่โพสต์ล่าสุดของทางร้านนะคะเดี๋ยวแม่นัดเล่าสิไปดึงเขาค่ะ ไปคอมเมนต์ว่าซื้อตั๋วซื้อตั๋วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เขาจะทักเข้าไปนะคะ
ทุกคนค่ะรีบซื้อนะคะ เดี๋ยวงานจะเริ่มแล้ว4 ทุ่มตรงถึง5 ทุ่มครึ่งนะคะทุกคนมาเจอกันเดี๋ยวสิไปเช็คซาวด์ก่อน